นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ถึงรอบที่ จะให้ดูต้นเงาะที่ปลูกใหม่นะครับ เมื่อ อาทิตย์ที่แล้ว ถ่ายให้ดูตอนนั้นมัน ยอดมันยังเล็กอยู่เลยนะครับ นี่คือ ต้นนี้ในคลิปที่แล้วไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ไปถ่ายให้ดูในต้นที่ใบมันเหลืองนะครับ ตัวนี้ใบไม่เหลืองนะครับ แล้วก็ แตกยอดดีด้วยนะครับ ตัวนี้แตกยอดขึ้นมายาวแล้วครับ เอามาปลูกทีแรกยังไม่มียอดนะ เนี่ยประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ นี่นะครับ ขึ้นยอดแล้วนะครับ ต้นนี้เขาจะได้เปรียบต้นที่แล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูต้นที่แล้วอยู่ในคลิปที่แล้วอ่ะนะครับ ต้นนี้เขาจะได้เปรียบตรงที่เขาอยู่ในร่มตลอดนะครับ นี่นะครับ ฝั่งทิศตะวันออกจะมีต้นกล้วยนะครับ ฝั่งทิศตะวันตกเขาจะมีหลังคาแล้วก็มีร่มต้นมะขามนะครับ ตัวนี้เขาอยู่ในร่มตลอดครับ เขาจะโดนแดดแค่ประมาณ ประมาณเที่ยงเที่ยงนะครับ โดนแดดประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ เนี่ยต้นนี้โอ โอกาส รอดนะครับ โอกาสรอด โอกาสรอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมว่านะ ผมว่าต้นนี้โอกาสรอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่า คือมันขึ้นยอดแล้วใบมัน ใบมันเขียวดีนะครับ คือต้นนี้มาสมบูรณ์นะครับ ตอนที่เขาส่งมาให้นะมันก็สมบูรณ์อยู่แล้วนะครับ ทีนี้เอาลงดินมันก็เลยขึ้นยอดเร็วนะครับ แล้วก็เขาได้เปรียบคือเขาอยู่ในร่มนะครับ เขาไม่โดนแดดแรงนะครับ เนี่ย นี่ตอนเช้านะครับ ตอนเช้าเขายังโดนแดดแบบ แค่สลัวสลัวนะครับ เนื่องจากว่ามีต้นกล้วยบังไว้นะครับ ก็รดน้ำทุกวันครับ วันไหนที่ฝนตกเราถึงไม่ต้องรดนะครับ แต่วันนี้ยังไม่ได้รดครับ อ่า เดี๋ยวพาไปดูต้นที่มันเหลือง ไอ้ต้นที่ใบเหลืองๆอ่ะลงในคลิปที่แล้วนะ นะครับ มาดูว่าผมทำยังไงต่อกับเขานะครับ นี่ครับ ตรงที่มีทางมะพร้าวเนี่ยนะครับ คือ มันไม่มีฝนอยู่สองสามวันนะครับ ทีนี้แดดมันแรงครับ น่าจะ แดดเผายอดนะครับ คิดว่า เนี่ย ในคลิปที่แล้วยอดมันยาวกว่านี้นะ ตอนนี้มันเหี้ยนแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าแดดเผายอดหรือว่าแมลงกินนะ คือมัน มันขาดออกไปอย่างนี้เลยนะครับ นี่ มันขาดออกไปเลย มันบานเท่าว่ามันกุดนะครับ มันกุดออกนะครับ แต่มันยังเขียวอยู่นะ ตรงที่มันขึ้นใหม่เนี่ยมันยังเขียวอยู่นะครับ ไอ้ยอดที่อยู่ตรงกลางนะครับ ตอนนี้น่าจะออกด้านข้างเนี่ยท่านผู้ชมในกล้องมันน่าจะไม่เห็นนะครับ เนี่ยมันมีแบบ แบบตุ่มๆเหมือนเหมือนยอดเล็กออกมาอีกด้านข้างสองข้างนะครับ แต่ใบเขาไม่ค่อยเหลืองแล้วนะ นะครับ ใบเขาเริ่ม ไม่เหลืองมากแล้วตอนเอามาแรกๆนี่ใบแบบเหลืองอ๋อยเลยนะครับ ปลูกก็ วันก่อนเนาะ ก็มียูเรียมาโรยนิดนึง นะครับ เพราะว่าดินแถวนี้มันดินที่ผมเอามา เอามาถมไว้ตรงนี้มันเป็นดินทรายนะครับ มันเป็นดินทรายกลัวมันจะไม่มีธาตุอาหารอะไรเลยนะครับ ผมก็เลยเอายูเรียมาโรยหน่อยครับ คือ แบบว่าเราเสี่ยงเลยนะครับ เอายูเรียมาโรย ถ้าเกิดก็ดีครับ ถ้าไม่เกิด คือถ้ามันสมมติว่าถ้ามันโดนปุ๋ยหรือโดนอะไรแล้วมัน แล้วมันไม่ตายหรือยังไง ก็ เราก็จะเอาต้นอื่นมาซ่อมนะครับ เนื่องจากว่าเราดูแล้วคือ ใบมันเหลืองมากนะ ไม่รู้ว่ามันจะรอดไหมนะครับ เราก็เลยต้องเสี่ยงครับ เสี่ยงเหมือนกับหมอรักษา โรคเรานี่แหละ เขาก็ต้องเสี่ยงเหมือนกัน เสี่ยงให้ยาไป ถูกกับยาตัวไหนก็รอด ไม่ถูกก็ เดสมอลเล่ ทีนี้เราก็เสี่ยงให้ปุ๋ยครับ เนื่องจากว่าดินมันเป็นดินทรายนะครับ นี่มันเป็นดินทรายแบบแดงๆเลยนะ มันไม่เหมือนต้นที่ที่ ที่เราดูมาเมื่อกี้นะครับ ตัวนั้นเขาอยู่ใน ดินที่ดีเลยแหละนะครับ เนื่องจากว่าการ ใบไม้ทับถมนานนะครับ ดินเขาออกสีดำเลยนะ นะครับ ก็ ปลูกไว้เพื่ออนาคตครับ ไม่ได้กินผลก็ได้ร่มแหละ สองอย่างนะครับ ไม่ได้กินผลก็ได้ร่มเงานะครับ เดี๋ยวคอยดูตอนต่อไปครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีก เรื่อยๆนะครับ เวลามันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดู แต่ไอ้ต้นที่แล้วมันแบบว่าอยู่ตรงนี้ อยู่อย่างเงี้ย มันก็มี มีตุ่มๆขึ้นมานะ เหมือนมันจะแทงยอดนะครับ แต่ตัวนี้มันมีตุ่มอยู่ตรงนี้นี่ สังเกตว่ามันมีขึ้นมาใหม่นะครับ แต่ก่อนมันไม่มีนะ ตอนที่มันแทงยอดตัวนี้ขึ้นมามันไม่มี มันน่าจะ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นยอดเก่าผมว่า แล้วมัน แล้วมันก็โดนอะไรก็ไม่รู้ แล้วมันก็ขาดไป เดี๋ยวเราต้องสังเกตดูเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม ก็แมลงก็เป็นศัตรูที่ร้ายกาจนะครับ เนื่องจากว่ายอดอ่อนนี่มัน น่าจะอร่อยสำหรับแมลงนะครับ เนี่ยครับ เอาทางมะพร้าวมา ผมจะเอาไว้แต่ฝั่งทิศตะวันตกนะครับ เนื่องจากว่าทิศตะวันตกแดดจะแรงนะครับ ช่วงเช้ามาหา ห้าโมง ก็น่าจะเป็นแดดที่พืชต้องการนะครับ จากเที่ยงไปมันแดดมันแรงครับ เดี๋ยวต้นไม้เราจะแห้งนะครับ ก็เงาะนี่ผมทำฝั่งเดียวเนี่ยครับ แต่มังคุดน่ะผมทำรอบเลยนะครับ ปลูกมังคุดไว้ก็ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่วะ โอ้ปลูกน่าจะได้ครึ่งเดือนแล้ว ไม่มียอดอะไรเลย เขาบอกว่ามังคุดมังคุดเป็น เป็นพืชโตช้านะครับ ไม่แห้งไม่เหี่ยวไม่เฉา เขียวดีปกติแต่ไม่มียอดขึ้นนะครับ แบบบ่ไปบ่มานะครับ อยู่อย่างนั้นแหละ อ่ะช่างมัน เขาบอกว่า สามสี่ ปีเนี่ยมันถึงจะ มันถึงจะติดลูกให้นะครับ มันก็จะค่อยๆโตไปปีละนิดละมั้งฮะ เราก็อย่าใจร้อนนะครับ ไม่เหมือนต้นมะม่วงนะครับท่านผู้ชม ถ้าอยากได้ร่มเงาเร็วๆนะครับ ปลูกมะม่วงครับ แป๊บเดียว มันถอดยอดขึ้น โอ้อาทิตย์ละเป็นหลายนิ้วเลยแหละนะครับ นู่นครับต้นหนึ่งมะม่วง นี่ครับ มันถอดยอดขึ้นนู่นอย่างยาว แค่ครึ่งเดือนนะครับนี่ มันผมปลูกได้สองสามปีแล้ว ปลูกปีแรกโดนควายมาเด็ดยอดนะครับ เขาควายมาผูกแล้วมันก็งับยอดมะม่วงผม ต้นไม้ถ้าโดนวัวควายงับยอดมะยอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นอะไร บางต้นตายเลยนะครับ คือพวกน้ำลายวัว น้ำลายควาย น้ำลายสัตว์มันน่าจะมีสารอะไรก็ไม่รู้ แต่ต้นนี้ไม่ตายครับ แต่ว่าโดนงับแล้วเป็นปีครับกว่าจะขึ้นยอดใหม่นะครับอ่ะเดี๋ยวเตรียมอาบน้ำเตรียมตัวเปิดร้านก่อน ทำงานก่อนครับ ไปแล้วครับท่านผู้ชม เราพบกันในคลิปต่อไปครับ